โอ้โจเก่งอยู่เลย
นี่ดูโจ้งัด สุดยอดเลย เออแอดไนไม่รอช้า
โอ้
นะ แอดไน เอาแล้ว
พี่โจทำไมเก่งจังเลยแกะคนเดียว เออค่อยๆวางของเพิ่น
พี่นิดไม่ชอบ
อืม อ๋อได้กับตันไม่เป็นไร
โอ้
ก็เด่นละพี่โจ
สอดเด็ดสอดเด็ด แจ่ม แล้วนะครับ แจ๋ว แอด แป๊บนึง โอ้โหอลังการงานสร้างแบบ สวย
ซื้อเลยไหม
สับฝากพี่นิดหน่อยวันเนี้ย
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวกัน
สวัสดีแอดมนครับ
ร้อยแปดสิบ
สวัสดีค่ะ น้องนุกล่ะ
พี่รอสวัสดีครับ
ลายเดียวกัน
อ่าอยู่ที่ห้องครับ เดี๋ยวค่อยไปรับตอนเที่ยง
น้องนุกกับพี่มนต์นี่ คือลักษณะเหมือนกันเลยนะคะ ไม่เที่ยงไม่ออกบ้านนะ
มันคนละลาย อันนี้เขาคนละลาย
วันนี้ถ้าไม่มีลำก็ไม่ออกนะคะ วันนี้
ตรงนี้ช่างนะคะก็เริ่มถอดแบบออกแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็ได้
บังเอิญ มีลำนะคะถูกบังคับให้ตื่นเช้าเลยมา
ปูนไปแล้วนะ
ต้องเตรียมแพ็คของส่ง เพราะว่าเมื่อคืนไลฟ์ขายขนม ได้ขายขนมเยอะมากนะครับ
โอ้ใช้เสียงใช้เสียงใช้เสียง กัปตันกางกางเกงก็เริ่มจะหลุด <laughs> กัปตัน
โอ้โห เสียงอะไรมาจากฝั่งนู้นอือหืออื้อหืออยู่นะ
ประมาณนี้นะคะ
อ๋อ ทางฝั่งนี้เขาเงียบกริบฝั่งนู้นทำไมเขาอื้อหืออื้อหือ
ก็
<laughs>
ดูใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ
โอ้ยก้าวถึงก็ต้องได้ไปช่วยเลยนะ
ไม่ออกไม่ออกกัปตันออกไม่ออก
อือหือ
โอ้โอ้ชนกัน
ทีนะคะ
ถึงกับชนกันเลย
นะคะสั่งซื้อ
โกโกไลหยิบเร็ว
แทนนะคะทีที
เออ
เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าใสนะคะแล้วก็ครีมนะคะ
หนึ่งสอง โอ้ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่ช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องบ่าวศรบ้านจำปาดงเหนือนะครับอ่าซ้ำสามกล้องเลยนะ นี่ ไม้แบบหนักมากนะครับนะ ทีมช่างนะครับ คุณภาพ
เห็นไหมต้องมีโกโก้ไลท์ไป ไปดึงกันอย่างนั้น
กับกัปตันกัปตันทีแองเจิก กล้ามเดียวเลย โอ้โห เดี๋ยวผมไปช่วยกัปตันก่อนนะทุกท่านนะฮะ
ค่อนข้างจะหนักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้สุภาพบุรุษเขาทำไปนะสุภาพสตรีอย่างเราก็ยืนดูอยู่ จะเข้าช่วยเป็นบางช่วงนะคะ เอฟ ซี ค่ะ โอ้มันมันแน่นมากมันต้องใช้เหล็ก งัดขึ้นมานะคะ
การลุยแกะแบบ
ไม่ อันนี้อันนี้สอนถอยรองเท้ามาใหม่แล้วนะคะ
สบายมาก
กินเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะคะ
แรงใหญ่ตรง เราดันเอง
กินข้าวยังหมด กินอะไรดีเนาะ
ร้อยหนุ่มไฟแรง หนุ่มไฟแรงนะครับ
ไม่ใช่ไฟใกล้หมดแล้วนะคุณตา
เห็นป่ะแรง
ขึ้น ต้องขึ้น
ซิกเลยครับ